ขอเชิญคุณศักดินัยนุ่มหนูครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมศักดินัยนุ่มหนู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราด พรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับ ผมขอสนับสนุนนะครับในญัตตินะครับที่ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะ กรรมาธิการวิสามัญนะครับพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาช้างป่าบุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้านนะครับก็ขอสนับสนุนในทุกญัตติที่ได้นำเสนอเข้ามานะครับ ทั้งนี้ครับท่านประธานครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าในจังหวัดตราดนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอบ่อไร่ นะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีช้าง เข้ามาบุกรุก บ่อยมากนะครับแล้วก็ มีทั้งในเรื่องของการทำลาย ทรัพย์สินทางการเกษตรมีการทำให้ ชาวบ้านนั้นถึงแก่ชีวิตนะครับซึ่งผมได้ข้อมูลมาจากทางหัวหน้าอุทยานนะครับน้ำตก คลองแก้วนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วได้ให้ข้อมูลไว้อย่างนี้ครับว่าในปี 2559 ครับท่านประธานครับ ช้างออกมาในพื้นที่ทำมาหากินของชาวบ้านเนี่ยนะครับ13 ครั้ง มีทรัพย์สินเสียหาย1รายนะครับมี พืชผลทางการเกษตรเสียหาย14ราย และเสียชีวิต1รายครับเป็นพระสงฆ์นะครับในปี 2559 ในปี 2560 ครับท่านประธานครับ ช้างป่าเนี่ยครับออกมานอกเขตป่าอนุรักษ์นะครับในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านนี่66 ครั้ง ทรัพย์สินเสียหายเนี่ย3รายนะครับ มีพืชผลทางการเกษตรเสียหาย19รายครับท่านประธานครับ ต่อมาครับในปี 2561 ครับ ช้างป่าออกมาในพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน93 ครั้ง พืชผลทางการเกษตรเสียหาย1รายครับ ในปี 2562 ช้างป่าออกมาในพื้นที่ทำมากินนะครับ84 ครั้ง พืชผลทางการเกษตรเสียหาย8ราย มีชาวบ้านเสียชีวิต1รายครับท่านประธานครับ และในปี 2563 เมื่อปีที่แล้ว ช้างป่าออกมาทำมาหากินทั้งหมดนะครับท่านประธานครับ514 ครั้ง ทรัพย์สินเสียหาย1รายครับพืชผลทางการเกษตรเสียหายทั้งหมด99ราย และเสียชีวิต1รายครับในขณะที่กำลังออกไปกรีดยางนะครับเพื่อจะ เลี้ยงครอบครัวหารายได้เลี้ยงครอบครัวและในปี 2564 ข้อมูลเมื่อวันที่ 30 มกราคมนี้เองนะครับเพิ่งผ่านไปได้เดือนเดียวนะครับ พี่น้องในพื้นที่ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่นะครับ เสียชีวิต1รายครับ และแค่เพียงเดือนเดียวครับท่านประธานครับช้างป่าออกมาแล้วทั้งหมด40 ครั้ง นี่คือความสูญเสียครับและผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็ไปเก็บของริมชายป่านะครับที่จะมาทำไม้กวาด สภาพของผู้สูญเสียครับท่านประธานครับเป็นเรื่องใหญ่นะฮะสำหรับคนที่ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำดังนั้นเลยออกไปกรีดยางบ้างออกไป ปลูกสับปะรดปลูกมันสำปะหลังก็ไปดูแลพืชผลทางการเกษตรของตัวเองก็ถูกช้างทำลายเสียชีวิตคนเหล่านี้ เป็นผู้นำครอบครัวแล้วก็วันนี้สภาพครอบครัวก็อยู่กันค่อนข้างที่จะลำบากในส่วนของชาวบ้าน ทีนี้มาดูนะครับว่าในพื้นที่เขาดูแลป้องกันนะครับช้างอย่างไรนะครับ ก็มีการตั้งอาสาสมัครผลักดันแล้วก็ป้องกันเฝ้าระวังช้างป่า เขาตั้งเนี่ยเป็นจิตอาสาครับท่านประธานก็มารวมตัวกันนะครับผู้นำหมู่บ้านนะผู้ใหญ่กำนันก็ร่วมกันนะครับในพื้นที่ของตำบลหนองบอนตำบลด่านชุมพลนะครับตำบลช้างทูนนะครับก็เนี่ยในพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีช้างออกมาเป็นจำนวนมากชาวบ้านก็ต้องออกไปเฝ้าระวังกัน ในปี 2563 ช้างออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ514 ครั้งท่านประธานคิดว่าชุดที่เฝ้าระวังนี้ต้องทำงานกันหนักนั่นหมายความว่าทั้งปีเนี่ย365 วันเนี่ยแทบจะไม่ได้หยุดพักกันเลยนะฮะต้องออกไปคอยเฝ้าคอยไปผลักดันกันแทบทุกวันนี่คือความยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับ สิ่งที่ ในคนประชาชนในพื้นที่ที่เขาต้องการนะครับวันนี้นะฮะเขาต้องการในเรื่องของงบประมาณที่สนับสนุนที่เพียงพอต่อเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเพราะพวกเขาช่วยเหลือกันเองนะครับเสียสละกันจริงๆดูแลกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ อยู่กันด้วยทุนงบประมาณที่เท่าที่จะหาได้นะครับเท่าที่ผู้ที่จะได้บริจาคกันในพื้นที่นะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากให้มีการสนับสนุน อันที่สองครับท่านประธานครับก็อยากที่จะให้มีการจัดโครงการประกันภัยสำหรับผู้ที่เป็นอาสาสมัคร ในการที่มาดูแลผลักดันช้างนะครับต้องบอกนะครับว่าทุกคนมีความเสี่ยงการมาดูแลสัตว์ใหญ่แบบนี้นะครับมีความเสี่ยงกันทุกคนแล้วก็ใช้เวลาเป็น ค่อนข้างมากด้วยนะครับก็อยากที่จะให้ดูแลแล้วก็ มีหลักประกันอยู่บ้างนะครับสำหรับคนที่ต้องทำงานด้วยความเสี่ยงแบบนี้ นะครับอันที่3ครับก็อยากให้มีการชดเชยเยียวยาอย่างสมเหตุสมผล นะครับในกรณีของพืชผลทางการเกษตรนะครับบ้านเรือนที่เสียหายตลอดจนการเสียชีวิตที่ผ่านมาครับท่านประธาน ชาวบ้านก็ไม่ได้รับเงินชดเชยที่มากพอนะครับที่ทางจังหวัดก็จัดการ มีให้นะครับบ้าง นะครับบางรายก็ได้อาศัย เจ้าหน้าที่นั่นแหละฮะทางอุทยานนะฮะน้ำตกคลองแก้วเนี่ยก็ช่วยกันสะสมระดมกันเข้ามาก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับในขณะที่ครอบครัวเนี่ยไปต่อไม่ได้ และที่สำคัญนะท่านประธานครับ บางปีจะบอกว่าไม่มีผู้เสียชีวิต แต่เวลาช้างป่าลงมาครับท่านประธานเขาไม่ได้เสียชีวิตก็จริงแต่เขาออกไปทำมาหากินไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องของการกรีดยางเขาก็ออกไปกรีดยางไม่ได้เพราะมีความกลัวว่าจะยังมาอยู่อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ มันมีเหตุการณ์เรื่องคนออกไปกรีดยางแล้วก็ถูกช้าง เหยียบเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไม่ได้มีในบางปีไม่มีผู้เสียชีวิตไม่ได้หมายความว่าไม่มีความเสียหายก็เสียหายในแง่ของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้น ผมเองจึง สนับสนุนนะครับผมคิดว่าสุดท้ายนี้นะครับท่านประธานครับผมว่านี่คือเวลาที่ทุกฝ่ายที่จะต้องมาร่วมกันอย่างจริงจังครับที่จะปกป้องทั้งชีวิตคนและชีวิตช้างนะครับที่จะแยกกันอยู่และที่จะแยกกันอยู่อย่างสันติสุข ดังนั้นการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับเพื่อศึกษาพิจารณาแก้ไขปัญหาเรื่องของช้างป่าบุกรุกจึงมีความเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับก็หวังว่านะครับว่าทางสภาเราจะได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพราะว่านี่คือตัวอย่างหนึ่งของจังหวัดตราดในพื้นที่หนึ่งครับที่พี่น้องเราได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความบอบช้ำนะครับสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็ถึงเวลาที่สภาแห่งนี้จะได้มาพิจารณาร่วมกันอย่างจริงจังขอขอบคุณมากครับท่านประธานครับขอบคุณครับ